อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปซื้อนะคะ รอให้มันต่ำ รอให้มันลดลงจนเหลือ สองพันเก้าร้อย นะคะ ตอนนี้มันขึ้นมาที่ สามพันสามร้อย นะคะ สามพันสามสิบสอง นะคะ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ การขายนะคะ น้ำหนักการขายของเขานะคะ รอให้มันลดลงเหลือ สองพันเก้าร้อย ค่อยไปซื้อนะคะ โอ้ย เมื่อไหร่มันจะลดเนาะ มันขึ้นมาแล้วมันจะลดไหมทองเนี่ยนะคะ เนาะ ราคาทองคำวันที่ วันที่ สามสิบ เมษายน เวลา สิบเอ็ดจุดห้าห้า ก็คือเวลาไทยนะคะ ตอนนี้เวลาที่เดนมาร์กก็ เจ็ดโมงสามสิบหกนาทีนะคะ เวลาที่ไทยทองคำแท่งนะคะ ราคา ห้าหมื่นสองพัน รับซื้อ รับซื้อ ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ขายออกจากร้านนะคะ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ค่าพิมพ์ค่าแป้นนี่ ค่าพิมพ์ค่าบล็อกนี่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเนาะ แต่จริงๆแล้วเวลา ป้าโมนาก็ไม่แน่ใจว่า หนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งร้อย ที่เราต้องจ่ายค่าบล็อกนะคะ แต่อันนี้ที่เขาเขียนนี่คือทองคำแท่งนะคะ ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ราคา ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ขายออก ขายออกจากร้านเขาอะนะ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนราคาทองรูปพรรณนะคะ ต่อหนึ่งบาทนะ ทุกคนต่อหนึ่งบาทนะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย อันนี้ถูกกว่า รับซื้อ อ๋อ รับซื้อนะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาท มี สิบหก บาทด้วยทุกคน ราคาทองรูปพรรณหนึ่งบาทนะคะ ทางร้านขายออกนะคะ เวลาขายออกขาย ห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสามหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้คือราคาทองคำนะคะทุกคน ทองแท่งจะถูกกว่าเนาะ ทองแท่งจะถูกกว่า แล้วเวลาขายเราก็ไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนมากนะคะ ส่วนมากเราจะขาดทุนก็คือกำ อ่า ขาดทุน อ่า ค่า ถ้าเป็นทองแท่งก็คือค่าบล็อก ค่าพิมพ์เขาเนี่ยเนาะ แต่ถ้าว่าเป็นทองรูปพรรณนี่ก็จะเป็นพวก เอ่อ ลวดลายของเขานะคะ ค่ากำเนิด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จะเป็นค่าบำเหน็จ ค่า ค่านู่นค่านี่อะเนาะ ค่าบำ ค่าบำเหน็จ ค่า ค่าแรงคนทำงาน เขาจะเรียกว่าค่าบำเหน็จ ค่าแรงคนทำงาน ค่าลวดลาย การประดิษฐ์ลวดลายนู่นนี่นั่นนะนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือพูดถึงราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ มีนา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ วันที่เราได้มาเจอกันเนาะ คือวันพุธ แล้วเมื่อกี้นะภารโรงนะคะ ภารโรงเขาก็ป้าโมนาเลิกงานแล้วป้าโมนาก็จะเดินกลับมาที่ห้องนี้แหละ ภารโรงเขาก็เลยดัก ดักรอ ดักรอแล้วก็บอกว่าวันศุกร์นี้นะ ฉันจะมีขนม อ่า เขาเรียกว่าอาหารเช้านะคะ ขนมปังนะคะ ป้าโมนาก็เลยบอกว่าจ้า เขาบอกว่าเขาจะมีขนมปังมา เขาให้เราไปหยิบขนมปัง แล้วก็กาแฟกาแฟอะไรเงี้ย แล้วแต่เรานะคะ เขาจะมีขนมปังกาแฟแจกนะคะ ป้าโมนาก็คงจะเดินขึ้นไปเอามาสักก้อนสองก้อนแหละ เพื่อเขาเรียกว่าทำงานอยู่มาฟังด้วยจ้า ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก มีเอ่อ เมื่อวานนี้โมนาไปเจอป่าไอไปทิ้งขยะ แล้วไปเจอน่าจะเป็นป่าผักเสี้ยน แต่คงผิดน่ะ เพราะว่าโมนาก็สังเกตว่าโมนาไปเด็ดมาแล้วโมนาโดนมันหน่อยนึงมันจะคันเจ็บๆนะคะ เจ็บเจ็บๆแต่คงจะผิดน่ะ คงไม่ใช่อ่าคงไม่ใช่อ่าผักเสี้ยนฝรั่งของแท้นะคะ อาจจะเป็นผักเสี้ยนปลอมๆนะคะ แต่โมนาก็แค่เด็ดแค่ทำคลิปแค่นั้นแหละ แต่โมนาไม่ได้เก็บไปกินนะ โมนาโมนาไม่เก็บนะคะ ผักเสี้ยน โมนาไม่เก็บเนาะ โมนาไม่ได้ไปเก็บ เพราะว่ามันทำไม่เป็น ขนาดตอนนั้นเคยทำอ่าดอกผักกุ่มอ่ะ อืม ดองยังดองไม่เป็นเลย เอามาขยำแล้วก็ไม่ได้เรื่องนะคะ มาขยำทำแล้ว พยายามทำตาม YouTube แล้วก็ยังไม่ได้เรื่องนะคะ ทำงานอยู่ฟังจ้าฟังจ้า ขอบคุณมากๆนะ ทองคำราคาห้าหมื่นสองแล้วนะคะ ทองคำแท่งนะ ถ้าทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ห้าหมื่นสามเพื่อนพนักงานมาหรือเปล่า สงสัยป้าโมนาพูดเสียงดัง เหมือนมีคนคุยกันอยู่ข้างหน้า นะ เพื่อนมา <laughs> Hi The air on stay.